ภาวนาถ้าหากได้เข้ามาหู้มาเห็นนักขึ้นนี่นะ จะเห็นความสำคัญของมันละ
เจ้า
เออ เห็นความสำคัญของตัวเนี่ย คือการปฏิบัติเนี่ย เป็นเรื่องสำคัญ แล้วมันก็ไม่ได้ยุ่งยาก ไม่ได้ลำบากตัวแหมต่างหากนะ เออ ไม่ได้ยุ่งยาก ไม่ได้ลำบาก ฟังออกไหม
ฟังออกค่ะ
ออกนะ เออ แอนนะ อะไรนะ ชื่ออะไรนะ
เอ
เอ นะ เอ เอ นี่แล้วนะ พอเข้าใจบ้างไหมล่ะ ได้ไปทำบ้างไหม
น้องยังไม่ได้ทำเลยค่ะ
อ่า นั่นแหละเห็นไหม ของสำคัญนะ ให้ ให้ทำนะ เรื่องนี้เรื่องสำคัญจริงๆนะ เออ เมื่อก่อนหลวงพ่อก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ครับว่ามันสำคัญตรงไหน นั่นแหละ เราก็ได้ยินได้ฟังอยู่ แต่พอมารู้มาเห็นแล้วนะ มาเข้าใจหมดทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้วเนี่ย ถึงรู้ว่า โอ้ มันจำเป็นจริงๆ เออ มันสำคัญจริงๆ ในเรื่องนี้นะ ให้ทำเถอะ มันสำคัญจริงๆกับชีวิตของเรา นะ อย่างเช่นกับมีคนคนหนึ่ง คนกลุ่มหนึ่ง เขาบอกว่ามีสีแดงนะ มีสีแดงอยู่นะ เขาก็บอกว่าไม่มีหรอกสีแดง เพราะเขาไม่เคยเห็นเลยสีแดง เขาก็บอกว่ามีสีขาวอยู่นะ เขาก็บอกไม่มีหรอกสีขาว เขาไม่เคยเห็นเลย แล้วก็มีคนบอกเขาอีกว่ามันมีสีดำนะ เขาก็บอกไม่ไม่มีหรอกสีดำ เขาไม่เคยเห็นเลย แล้วคนเขาก็ตอบ เขาก็ถาม เขาก็บอกเขาไปอีกว่ามันมีพระจันทร์นะ เขาบอกไม่มีหรอก เขาไม่เคยเห็นพระจันทร์ พระอาทิตย์ก็มีนะ เขาบอกงี้ พระอาทิตย์ก็ไม่มีหรอก เขาไม่เคยเห็นเลย นี่ แล้วมีชนอีกกลุ่มหนึ่ง บอกว่าสีแดงเนี่ยมีเขาเคยเห็นแล้ว สีขาวก็มีเขาก็เคยเห็นแล้ว สีดำก็บอกว่ามีเขาก็เคยเห็นแล้วเช่นกัน พระจันทร์พระอาทิตย์ก็มีเช่นเดียวกัน เขาก็เคยเห็นมาแล้ว นี่ ทั้งๆที่นั่งอยู่ด้วยกัน เขามองไม่เห็นนะ เห็นไหม แล้วสีขาว สีแดง สีดำ พระจันทร์พระอาทิตย์เหล่านี้แหละ ก็เล่นงานเขาอยู่ตลอด อ่า เขาก็ไม่สามารถที่จะป้องกัน ในเรื่องนี้ได้เลย แต่คนที่มองเห็นแล้วเนี่ย รู้ว่ามันมี ก็พยายามที่จะเรียนรู้เพิ่มเติมขึ้นไป ให้มันเห็นชัดเจนขึ้นไปมากกว่าเดิมอีก นะ สิ่งเหล่านี้มันเปิดเผยอยู่แล้วนะ ความสุขความทุกข์ดีใจเสียใจ โลภโกรธหลงทั้งหลายเนี่ย มันเปิดเผยอยู่แล้วนะ หงุดหงิดรำคาญน้อยใจเสียใจเนี่ย อารมณ์ทั้งหลายมันเปิดเผย มันไม่ได้ถูกปิด ถูกบัง ถูกซ้อน ถูกซ่อนในธรรมชาติใดๆทั้งสิ้น มันเปิดเผยอยู่แล้ว เปิดเผยเหมือนอย่างกับที่เรามองเห็นข้าวปลาอาหาร เห็นวัตถุสิ่งของที่อยู่ในบ้านหลังนี้ อย่างนั้นแหละนะ มันเปิดเผย แต่มันไม่ใช่ว่านอนละเกะละกะ เรามองไปทางไหนก็เห็นมัน ไม่ใช่อย่างนั้นนะ เพียงแต่ว่าถ้าหากมีเหตุมีปัจจัยเกิดขึ้นปั๊บเนี่ย จะเห็นทันทีเลย นะ มีเหตุมีปัจจัยที่เมื่อก่อนมันเคยทำร้ายเราเนี่ย เราก็จะเห็นทันที นะ เราจะเห็นมันทันที เราจะรู้ทันทีเลย แล้วก็จะเข้าใจมันชัดเจนเลยทีนี้ เนี่ย ข้างนอกนี่ เราสามารถป้องกันได้นี่ สายตาเราไม่มืดไม่บอด ใช่ไหมล่ะ แต่เรามืดบอดข้างใน เพราะเรามองไม่เห็นนะ ข้างในนะ เหมือนชนกลุ่มแรกที่พูดให้ฟังเมื่อกี้นี้นั่นแหละ ข้างในมันมองไม่เห็น ก็ปฏิเสธอยู่นั่นแหละว่ามันไม่มี ก็มีคนพยายามที่จะบอกให้ฟัง พยายามที่จะให้เดินตามทาง ที่พระพุทธเจ้าได้ชี้ทางไว้แล้วว่าให้เดินตามทางนี้นะ แล้วจะเข้าไปเห็นนะ เขาก็ไม่พยายามที่จะเดินไป ถ้าเดินไป ตามทางที่ชี้ไว้แล้ว พระพุทธเจ้าก็ชี้ทางไว้แล้ว คนยุคสมัยก่อนๆ ยุคของพระพุทธเจ้านั้นมีคนเห็นกันมากมายมหาศาล นับประมาณไม่ได้ รวมทั้งเทวดา รวมทั้งพรหม และก็เหล่าชาวทิพย์ตนอื่นๆอีกนะ เปรียบเทียบแล้วก็เหมือนหนึ่งมากกว่า เมล็ดทรายในแม่น้ำคงคา เนี่ย คนที่เคยเห็นแล้วนี่นะ ไม่ใช่เห็นธรรมดานะ ไปถึงที่สุดของในศาสนานี้ เห็นชัดเจนหมดแล้ว สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถที่จะทำร้าย หรือทำลายจิตใจของเขาได้อีกต่อไปแล้ว เห็นก็เห็นธรรมดา เหมือนเห็นอย่างนี้แหละ เห็นข้าวปลาอาหารเข้ามา เหตุปัจจัยเข้ามาปั๊บ ให้เรารู้เท่านั้นเอง เห็นสิ่งของ เห็นแดดออก ก็รู้จักหลบแดด ไม่ไปนั่งตากแดดแล้ว เพราะเราไม่มืดบอด ถ้าเราตาบอดอยู่นี่เราก็นั่งตากแดดก็ไม่รู้จะไปทางไหน ก็เช่นกันนะ เราป้องกันเหตุที่มันเกิดขึ้นภายในจิตในใจนี่แหละ เป็นเรื่องสำคัญ เพราะเรามองไม่เห็น นะเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ที่พระพูดกันนะ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เวทนานี่ก็คือความสุขความทุกข์ ไม่สุขไม่ทุกข์นะ สัญญาก็คือความจำได้หมายรู้ในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสก็คือสิ่งที่เราผ่านมาตั้งแต่เด็กๆ เรานึกทบทวนไปถึงตอนเด็กๆเนี่ย อันนี้ก็คือเป็นตัวสัญญา นะ และตัวสังขารก็คือความคิดความปรุงความแต่งทั้งหลาย คิดดีคิดไม่ดีก็เป็นสัญญา วิญญาณ เออ ก็เป็นสังขาร วิญญาณก็คืออาการรับรู้ทางหูตาจมูกลิ้นกายจิต นี่ สิ่งเหล่านี้แหละคือเขาเรียกว่า นามขันธ์ นะ อันนี้คือขันธ์ทั้งสี่ ที่จริงมันมีขันธ์ห้าคือรูปขันธ์คือตัวนี้นะ รูปขันธ์ และก็ความโลภความโกรธความหลง เราจะต้องมองเห็นในสิ่งเหล่านี้ คนทุกคนเกิดมาในโลกนี้แล้วเนี่ยนะ เกิดมาแล้วเนี่ยมองไม่เห็นตนเอง ไม่เห็นตนเองเลย แล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าตนเองเนี่ย มาอาศัยอยู่กับอะไร ก็มองไม่เห็น ไม่รู้อีกต่างหากว่ามาอาศัยอยู่กับตัวอะไร ไม่รู้เลย คิดดูดิ เพราะว่าจิตเนี่ยมันถูก เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ โลภโกรธหลงแล้วก็อารมณ์ทั้งหลายเนี่ยปิดบังมันไว้ แต่ละภพแต่ละชาติที่ผ่านผ่านมาถูกตัวนี้แหละปิดบังไว้ เมื่อตัวนี้ปิดบังมันไว้แล้วเนี่ย มันก็มองไม่เห็นสิ่งที่มันมาอาศัยอยู่ มันไม่รู้เรื่องเลย นี่ ก็มีผู้ที่รู้ก็คือพระพุทธเจ้าเนี่ย ผู้รู้ขึ้นมา เป็นพระพุทธเจ้าก็มาบอกว่าสิ่งที่เรามาอาศัยอยู่นี่นะ เป็นแต่ธาตุสี่ดินน้ำไฟลมเท่านั้น เป็นธาตุกรรมฐานสี่นะ นี่ ธาตุดินก็มีผมขนเล็บฟันหนังเนื้ออย่างที่บอกให้ฟังเนี่ย ไล่ลงไปตั้งแต่ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ ไล่ลงไป แล้วให้เดินตามทางที่บอกไว้นะ ให้ไปท่องธาตุกรรมฐานสี่นะ นะ อย่างแนวหลวงพ่อจะบอกอย่างนั้น <coughs> ว่าให้ท่องธาตุกรรมฐานสี่นะ แล้วให้รู้การเคลื่อนไหวทุกอิริยาบถนะ ไม่ว่าจะลุกจะเดินจะนั่งจะนอนจะเคลื่อนไหว จะคู้จะเหยียดจะกลืนน้ำลายบ้วนน้ำลาย หายใจเข้าหายใจออกก็ให้รู้ ให้มีสติอยู่ตลอดนะ แล้วเราจะเห็นและทีนี้ว่าเรามาอาศัยอยู่กับอะไรกันแน่ ตอนนี้เราไม่รู้ คิดดูที่น่าสงสารขนาดไหน ตัวเองมาอาศัยอยู่กับตัวอะไรก็ยังไม่รู้ไม่เห็นเลย มีหนำซ้ำตัวเองก็ไม่เคยเห็นเลย เหมือนคนมาอาศัยอยู่บ้านหลังนี้ไม่เห็นอะไรสักอย่างเลย ได้ยินแต่คนพูดว่า เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เท่านั้นเอง สร้างมาจากวัตถุสิ่งของอะไรบ้าง หลังคามุงอะไรบ้าง ผนังเป็นอะไรบ้าง พื้นอะไรบ้างเท่านั้นเอง คนที่บอกเราก็บอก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 มา ถ้าไม่ได้บอกตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ชี้ทางเดินให้เดินเข้าไปเห็นนะ นี่ ก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปเห็นได้หรอก ไม่มีใครที่จะมีความรู้ความสามารถ มีอุบายที่จะเข้าไปเห็น ว่าตนเองมาอาศัยอยู่กับอะไร เป็นไปไม่ได้ ไม่มีเลยในโลกนี้ พร้อมทั้งเทวโลกพรหมโลกอีก ก็ไม่สามารถมีใครไป ชี้ทางให้ได้ เพราะไม่มีปัญญา นอกจากปัญญาของพระพุทธเจ้าเท่านั้น พระองค์เดียวเท่านั้นเอง เมื่อพระพุทธเจ้าพระองค์ท่าน ได้เข้าไปรู้ไปเห็นแล้ว พระองค์ก็ประทานมาให้พวกเราหมดแล้ว ตั้งแต่ครั้งสมัยพุทธกาล ให้ไปทำกรรมฐานนะ ให้ไป ทำสมถะนะ บางแห่งบางที่ก็ไปพุทโธ เหยียดหนอย่างหนอ ยุบหนอพองหนอ ไปนั่งสมาธิ เนี่ย อย่างของหลวงพ่อนี่ก็คือให้ท่องธาตุกรรมฐานสี่ อันนี้เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า จะเรียนอะไรก็แล้วแต่อย่าให้หนีคำสอนพระพุทธเจ้าเท่านั้น เพราะคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ให้ กำหนดพิจารณาและท่องธาตุกรรมฐานสี่เนี่ยนะ เป็นคำสอนที่พระพุทธเจ้าสอนให้กับ อาราหุลนะ พระพุทธเจ้าบอกว่าราหุลให้เธอไปพิจารณานะ ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อว่าร่างกายคนเรานี้ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่เขาแล้วก็ไม่ใช่ของเรานะ เป็นแต่ธาตุกรรมฐานสี่เท่านั้น แล้วก็ไล่ให้ฟังแยกให้ดู ธาตุดินมีอะไรบ้าง ธาตุน้ำมีอะไรบ้าง ธาตุไฟมีอะไรบ้าง ธาตุลมมีอะไรบ้าง พระราหุลก็แทงทะลุหมดเลย ได้ฟังเท่านั้นเอง ทะลุหมดเข้าใจเห็นชัดหมดเลยทีนี้ อืม เห็นชัดหมด มีอยู่ในสูตรของมหาราหุโลวาทสูตรที่สอง มีบันทึกไว้ในพระไตรปิฎก และก็วิธีที่ลุกเดินนั่งนอนเคลื่อนไหวให้รู้สึกตัวทุกอิริยาบถเนี่ย มีอยู่ทุกแทบจะทุกทุกพระสูตร มีบันทึกไว้ อย่าให้หนีคำสอนพระพุทธเจ้า ถ้าไม่หนีคำสอนพระพุทธเจ้านะ เราจะเรียนรู้แล้ว จะเข้าไปเห็นสิ่งที่เรามาอาศัยอยู่เนี่ย ได้เร็วขึ้น โดยที่ไม่เกี่ยวกับพิธีรีตอง นะ ไม่เกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณี ไม่เกี่ยวกับอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ พวกนี้อย่าเอามายุ่งโดยเด็ดขาด นะ รดน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์ต่ออายุไม่เกี่ยวกัน นะ พวกนี้ถ้าหากเราไปเรียนรู้พวกนี้ มันไม่ใช่ทางแห่งความพ้นทุกข์ และเป็นนอกศาสนาอีก ไม่ใช่ศาสนาพุทธเรา ให้จำไว้ ศาสนาพุทธของเราจริงๆเนี่ย พุทธประสงค์ของพระพุทธเจ้าเนี่ย ให้พ้นทุกข์ หรือทุกข์เบาบางลงไป ก็โดยแรกๆก็ให้มารู้ว่าตนเองเนี่ยนะมาอาศัยอยู่กับอะไรกันแน่ ทางเดินก็คือให้ท่องธาตุกรรมฐานสี่รู้การเคลื่อนไหวทุกอิริยาบถ แล้วเราจะเข้าไปรู้เข้าไปเห็นเองว่าอ๋อร่างกายคนเรามีแต่ธาตุสี่ดินน้ำไฟลม บางคนมันก็จะแตกระเบิดให้เราเห็น บางคนก็นั่งอยู่ดีๆนี่มันก็จะละลายลงไปให้เราเห็นเลย ธาตุดินก็ไปสู่ดินธาตุน้ำก็ไปสู่น้ำธาตุลมก็ไปสู่ลมธาตุไฟก็ไปสู่ธาตุไฟ ไปสู่ธาตุของใครของมันนั่งอยู่ที่ไหนก็เป็นอย่างนั้นตลอด จะเห็นชัดเลยทีนี้ นั่น บางคนก็ไม่ได้เห็นชัดอย่างนี้บางคนก็ จะเห็น เป็น ภายในจิตในใจของตนเองซาบซึ้งตรึงจิตอยู่ในตลอดทุกเวลาว่ามันเป็นธาตุสี่ดินน้ำไฟลมนะมันเป็น ธาตุกรรมฐานสี่ที่มาประกอบมาประชุมรวมกันขึ้นมาเท่านั้นเองนี่ แล้วก็จะหลั่งน้ำตาไหลออกมาอยู่ตลอดทุกเวลาเพราะเข้าใจชัดเจนหมดแล้ว นี่ก็จะเป็นเช่นนั้นเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วเนี่ยมันจะเห็นแล้วทีนี้ บางคนก็ก้าวออกมามีร่างอีกร่างหนึ่งก้าวออกมาให้เห็น นะมีหลายคนที่มีอีกร่างหนึ่งก้าวออกมาให้เราเห็นเลยนะไม่ใช่ไม่มี นะก้าวมาให้เราเห็นแล้วก็ร้องห่มร้องไห้ว่ามันมาอาศัยอยู่ในร่างที่ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนอะไรสักอย่างเป็นแต่ธาตุสี่ดินน้ำไฟลมเท่านั้น นี่ทางเดินมันก็เพียงแต่ให้ท่องธาตุกรรมฐานสี่ มีเวลาท่องให้เยอะๆท่องมากๆบางคนได้เป็นพันรอบนะ เออแล้วมันเล่าให้ฟังนะ บางคนได้สองสามร้อยนะบางคนก็ได้ อย่างที่หลวงพ่อกำหนดไว้นี่ขอร้องไว้ใหม่ๆอย่าให้ต่ำกว่าสามสิบจบ นี่ถ้าไม่มีเวลาจริงๆก็สี่ห้าจบสองสามจบ นี่เสร็จแล้วให้รู้การเคลื่อนไหว เมื่อทำอย่างนี้แล้วเรามีสติอยู่ตลอด เมื่อมีสติอยู่ตลอด เราก็มีบุญอยู่ตลอด บูชาพระพุทธเจ้าอยู่ตลอด คนที่มีบาปอยู่ตลอดนั้นทุกเวลานั่นคือคนไม่รู้สึกตัว ไม่รู้หรอกทำอะไรก็ไม่รู้สึกตัวนั่นคือบาปอยู่ตลอด มีเป็นบาปอยู่ตลอดทุกเวลาเลยไม่ใช่บาปแล้วต้องลงมือกระทำบาป อันนั้นก็ใช่อยู่ แต่บาปหนาบาปหนักจริงๆก็คือไม่รู้สึกตัวเลย เออให้จำไว้ถ้าเรามีสติรู้สึกตัวอยู่ตลอด จิตเรามันรู้มันเห็น มันรู้มันเข้าใจมันมีสติมีปัญญาขึ้นมาแล้วทีนี้มันก็จะเห็นความคิดเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เนี่ยทีนี้ ความคิดเกิดขึ้นแล้ว ความคิด อันนี้เป็นจิตความคิดมันปิดบังจิตไว้เท่านั้นเองแล้วมันก็หลุดออกไปความคิดเกิดขึ้นก็หลุดออกไปถ้าหากเรารู้การเคลื่อนไหว ทุกอิริยาบถ เดินสิบเก้ารู้เก้าหนึ่งก็ยังดี ท่องธาตุกรรมฐานสี่และรู้การเคลื่อนไหว รู้บ้างไม่รู้บ้าง ไม่เป็นไร นะ อย่าไปเพ่ง อย่าไปจ้อง นะ ถ้าไปเพ่งไปจ้องแล้วเราจะมีความอยากจะมีความคิด ไปเพ่งไปจ้องอีก ความคิดก็จะปิดบังไว้อีก เมื่อเรามีความรู้สึกตัวอยู่ตลอดทุกเวลาแล้วเนี่ยนะ ความคิดเกิดขึ้นปั๊บรู้แล้วทีนี้ รู้ปั๊บก็หลุดออกจาก หลุดออกจากจิต เนี่ย ความคิดเกิดขึ้นปั๊บก็หลุดออกจากจิต ให้รู้เท่านั้นเอง เพราะว่าถ้าหากเราไม่รู้ ความคิดนี่แหละมันจะปรุงต่อแล้วทีนี้ เออ จะปรุงต่อไปเป็นเรื่องอื่นแล้ว นะ มันจะคิดดีบ้าง คิดไม่ดีบ้าง สารพัดอย่าง สังเกตไหมล่ะ ให้รู้เท่านั้นเอง เพราะว่าความคิดนี้เป็นธรรมชาติ ธรรมชาติหนึ่ง นะ ให้เข้าใจอย่างนี้นะ มันเป็นธรรมชาติ ธรรมชาติหนึ่ง โลภโกรธหลง แล้วก็อารมณ์ทั้งหลายนี่ก็ มาจากสิ่งเหล่านี้แหละ พอความคิดเกิดขึ้นแล้วปั๊บรู้ มันไม่ทันปรุงแล้วทีนี้ เห็นไหมล่ะ ความคิดเกิดขึ้นแล้วก็รู้ มันก็ดับ เท่านั้นเอง อย่างอื่นก็ไม่มีแล้วนี่ เรารู้ธรรมชาติเท่านั้นเอง อย่างแดดออกก็รู้ว่าแดดออก เท่านั้นเอง ฝนตกก็รู้ว่าฝนตก เท่านี้เองนะ เออ หรือว่าเราโดนอารมณ์เล่นงาน หงุดหงิดก็รู้ว่าหงุดหงิด พอมันจะปรุงต่อ มันจะคิดปรุงต่อ รู้เลยทันที ดับ มันดับนั่นก็เพราะว่าเรารู้เท่าทันความคิดของมัน รู้แล้วว่าไอ้ความคิดนี่จะต้องพาไปเรื่องอื่นอย่างแน่นอน นะ ถ้าความคิดเกิดขึ้นเรารู้ไม่ทันนะ มันจะพาเราไปสัญญา พอไปสัญญาแล้วสักพักก็จะไปเวทนา เนี่ย จากเวทนาแล้วก็ทีนี้ไปใหญ่เลยทีนี้ ปรุงต่อเลยทีนี้ สำคัญที่สุดก็คือให้รู้การเคลื่อนไหว เมื่อเรามีสติอยู่ตลอดทุกเวลาแล้วเนี่ยนะ ความคิดเกิดขึ้นก็รู้แล้ว ไม่ทันได้ปรุงแล้วทีนี้ ปรุงแป๊บหนึ่งก็ดับ ปรุงแป๊บหนึ่งก็ดับเท่านั้นเอง มันไม่มีอะไรเลยจริงๆ ให้เข้าใจว่าเรารู้ธรรมชาติเท่านั้นเองนะ รู้ตามจริง คำว่ารู้ตามจริงเนี่ยนะ มันก็เข้าใจยากอยู่นะ ถ้าหากคนเข้าไปเห็นแล้วเนี่ย ไม่ยาก นะ จะเข้าใจ เพราะว่า อะไรเราก็เห็น ตามจริง รู้ตามจริงธรรมดา แดดออกเงี้ยนะ สมมุติก็เป็นแดด ก็เห็นว่าแดดออก ความโกรธก็รู้ว่าโกรธ แต่นี่เราไม่ได้รู้ตามจริง พอความโกรธเกิดขึ้นมันนึกแล้วคิดต่อแล้วทีนี้ คนนี้เราก็ดีกับเขา ทำไมเขาไม่ดีกับเรา เท่านั้นเองก็ฟุ้งแล้ว เรามาฟุ้งกับสิ่งที่เรามาปรุงต่อเท่านั้นเอง ธรรมชาติทั้งหลายมันเป็นของมันอยู่อย่างนั้นอยู่แล้ว นะ เห็นปั๊บมันก็ดับลงไป เห็นปั๊บมันก็ดับลงไปเท่านั้นเอง ให้ทำตัวนี้ให้ได้เท่านั้นเอง แล้วเราก็จะไปเห็นสีแดงสีขาว สีดำเห็นพระจันทร์พระอาทิตย์แล้วทีนี้ เออ ไม่มืดบอดแล้วทีนี้ เมื่อไม่มืดบอดแล้วเนี่ยนะ อบายเราก็ต้องไม่ไม่ได้ลงแล้ว อบายนั่นคือที่ไม่สบาย ที่ไม่ได้ที่ไม่สบายก็คือ อย่างเช่นนรกเนี่ย อสูรกายเนี่ยเปรตเดรัจฉานเนี่ยนี่คือที่ที่ไม่สบายคืออบายเขาเรียกนะ มีอยู่สี่อย่างสี่ภูมิด้วยกันนะ มีอบาย นะ มีมนุษย์มีเทวโลกแล้วก็พรหมโลกสี่อย่างนี้รวมกันแล้วเป็นสามสิบเอ็ดภูมิสามสิบที่เอ็ด สามสิบเอ็ดที่อยู่นะ นี่แหละเราไม่ได้ลงแล้ว เป็นเช่นนั้นจริงๆถ้าใครเห็นการเกิดการดับแล้วเนี่ยนะข้ามได้หมด เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปสะเดาะเคราะห์ไปต่ออายุ ไปสู่ขวัญไปรดน้ำมนต์ ไปเรียนรู้วิชาอาคมอย่างอื่นไม่ต้องไปเรียนเลยทีนี้ไม่เกี่ยวกันเลยแม้แต่นิดเดียวในสิ่งเหล่านี้ มันไม่ใช่ทำให้เราพ้นทุกข์ได้อย่างแน่นอน สิ่งที่จะข้ามทุกข์ได้ ก็คือให้มาเรียนรู้คำสอนพระพุทธเจ้านี่แหละเมื่อมาเรียนรู้คำสอนของพระพุทธเจ้าได้แล้วนี่เข้าไปเห็นได้แล้วนี่ข้ามได้อย่างแน่นอน รับประกันได้พระพุทธเจ้าและเหล่าสาวกที่เป็นพระอรหันต์เป็นพระอริยเจ้าตั้งแต่สมัยครั้งพุทธกาลจนมาถึงปัจจุบันนี้ไม่เคยมีใครเลยที่ไม่เคยทำความผิด แต่ละภพแต่ละชาติทำความผิดกันมาทั้งนั้น แต่เมื่อมาเรียนรู้ตัวนี้แล้วจะข้ามได้ นะข้ามได้จริงๆเพราะก่อนที่เราจะตายเนี่ยเราจะเห็นชัดเจน มันจะไม่กลัวอะไรสักอย่าง ความกลัวจะไม่เกิดขึ้นในจิตในใจ พอเราอาการไม่ดีแล้วเนี่ยนะ ไม่ใช่ว่าพอเราอาการไม่ดีแล้วเราพยายามเพ่งพยายามจ้อง ที่จะแยกจิตออกจากรูปตัวนี้มันไม่ได้ นะ ยิ่งทำมันยิ่งจะทำให้เราฟุ้งนะเมื่อเราทำมาดีแล้วเนี่ยนะทำสมถะท่องธาตุกรรมฐานสี่รู้การเคลื่อนไหวมาดีแล้วเนี่ยนะพอถึงจุดจุดนั้นนะ มันจะเข้าของมันเอง มันเหมือนจะมี จิตอยู่ห่างออกจากร่างตัวนี้ออกมาให้เห็นชัดเลยไม่ต้องทำอะไรใดๆทั้งสิ้นถ้าไปทำอีกมันไม่ออกมาหรอก มันก็จะทรมานทุกข์อยู่กับร่างร่างนี้แต่ถ้าหากไปถึงใกล้จะ มันทุกข์ทรมานเต็มที่มาแล้วมันจะออกมาของมันเองพอมันออกมาแล้วมันสบายได้อย่างนี้ไอ้ตัวจิตตัวนี้สบายแต่ตัวนี้ไม่สบาย ตัวนี้ มันเป็นของมันอยู่แล้วเพราะมันอยู่ภายใต้กฎอนิจจังทุกขังอนัตตา ตัวนี้ ทุกอย่างในโลกนี้ รวมทั้งพรหมโลกเทวโลกอยู่ภายใต้กฎอนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งหมด นะ ให้ข้ามก็ข้ามอย่างนี้ ข้ามโดยวิธีการของพระพุทธเจ้าเราเป็นชาวพุทธขอให้ตามตามคำสอนของพระพุทธเจ้าทุกอย่าง จะดีทั้งหมดไม่มีคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า แม้แต่พยางค์เดียว ที่สอนสั่งสอนให้คนเป็นคนไม่ดี และเมื่อเรียนรู้แล้วทำให้คนเราเนี่ย ยิ่ง ได้รับความวิบัติชิบหายไปไม่มีเลยในคำสั่งสอนของพระองค์ มีแต่ทำให้จิตใจเราดีขึ้น ถึงแม้ว่าเราจะยากจน แต่เรามีความสุขอยู่ในจิตในใจของเราอยู่ตลอด คนที่ไม่ได้เรียนรู้คำสอนของพระพุทธเจ้า ถึงแม้ว่าจะมีเงินทองมากมายยังไงก็แล้วแต่ ก็ไม่มีความสุขหรอก นะ เพราะว่า มองไม่เห็นสีแดง มองไม่เห็นสีขาว มองไม่เห็นสีดำ มองไม่เห็นพระจันทร์พระอาทิตย์ คว่ำหน้าอยู่ ยังมืดบอดอยู่ นั่นแหละคือผู้ที่ยังมีทุกข์อยู่อย่างแสนสาหัสเลย แต่ถ้าให้เรามองมาเห็นแล้ว เราเข้ามาเห็นแล้ว เพียงแต่ขั้นต้นเท่านั้นเอง ขั้นโสดาบันเท่านั้นเองนะ เราความทุกข์นี่ก็จะลดน้อยลงไป สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ขอให้มีความเพียร ความตั้งใจเท่านั้น เพราะมันไม่ยากจริงๆนะ ไม่ยากขอให้ทำ ขอให้ท่องธาตุกรรมฐานสี่ รู้การเคลื่อนไหว เมื่อรู้สองตัวนี้แล้ว ทีนี้ความคิดเกิดขึ้นให้รู้ อย่าให้มันปรุงแต่งต่อไปอย่างอื่น พอมันปรุงแต่งต่อก็รู้มันปรุงแต่งต่อ จะห้ามธรรมชาติไม่ได้ แต่ถ้าหากเราทำมาดีเพียงพอแล้วเนี่ยนะ ความคิดเกิดขึ้นก็ดับ ความคิดเกิดขึ้นก็ดับ เท่านั้นเอง ไม่มีอะไรเลย อย่างอื่นก็ไม่มากวนจิตกวนใจเราแล้วทีนี้ อารมณ์ทั้งหลายเข้ามาก็รู้ตามจริงเท่านั้นเอง จิตมันมีปัญญาแล้วทีนี้ มีสติมีปัญญาอยู่ตลอดแล้ว เพราะว่าเรามีสติรู้การเคลื่อนไหว อยู่ตลอดแล้วเนี่ย จิตก็ย่อมจะมีสติมีปัญญาตามไป อันไหนเข้ามาเพราะมันมีสติแล้วเนี่ย ปัญญาย่อมตามมา เมื่อจิตมีสติมีปัญญา ย่อมทำงานถูกต้องตามหน้าที่ของจิต หน้าที่ของจิตมีเอาไว้รู้ เอาไว้เห็นธรรมดาธรรมดา รู้ตามจริงเห็นตามจริง ทำธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นเท่านั้นเอง ขอให้ไปทำกันเถอะนะ แล้วจะเห็นความสำคัญของมันจริงๆว่ามันเป็นประโยชน์จริงๆ ประโยชน์มหาศาล ไม่มีอะไรที่จะเป็นประโยชน์เท่ากับตัวนี้อีกแล้ว การงานของเราถึงจุดจุดหนึ่ง เราก็ต้องออกจากงาน พอไปถึงจุดนั้นแล้ว เราก็ต้องมีการเกษียณอายุของเราเหมือนเช่นเดียวกัน แต่เราต้องอยู่ในโลกนี้ออก อยู่ในโลกนี้อีก จนกว่าหมดลมหายใจ คิดดูที่เราอยู่ตั้งแต่เล็กมาจนโตมา เรามองไม่เห็นอะไรเลย เรามีแต่ความทุกข์ แล้วตอนที่เราแก่เฒ่ามาอีก ความทุกข์ต่างๆ ไม่ได้น้อยลงไปเลยแม้แต่นิดเดียว ทับถมอยู่ในนั่น ยิ่งมากกว่าเดิมอีก ทีนี้แล้วจะหาความสุขที่ไหนล่ะคำสอนของพระพุทธเจ้านี่แหละจะพาให้เราไปพบความสุขที่แท้จริงโดยที่ไม่ต้องอาศัยเหตุปัจจัยโดยที่ไม่ต้องอาศัยเงินทองอะไรใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าเงินทองเวลาเอาไปซื้อข้าวของสิ่งของทำให้มีความสุขก็จริงอยู่แต่เป็นความสุขจอมปลอมความสุขชั่วครู่ชั่วยามเป็นความสุขของมารยาเท่านั้นเองสังเกตดูที่เกิดขึ้นแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็หายแล้วเกิดขึ้นแป๊บหนึ่งก็หายแล้วแต่จิตของเราเมื่อมีสติมีปัญญารู้สึกตัวท่องธาตุกรรมฐานสี่มาดีแล้ว ความคิดเกิดขึ้นรู้มันดับไปปั๊บจิตสว่างจ้าขึ้นมา ความคิดเกิดขึ้นรู้สว่างออกไปจิตเอ่ย ความคิดหลุดออกไปอารมณ์ทั้งหลายเข้ามาหารู้ตามจริงแล้วก็หลุดหายไป เป็นความสุขของจิตจริงๆแล้วทีนี้บุญก็อยู่ตรงนี้ ไม่ได้อยู่ตรงไหนไม่ใช่ต้องวิ่งเสาะแสวงไปหาบุญไม่ใช่วิ่งไปทั่วประเทศวิ่งไปต่างประเทศบ้างเนี่ยเสาะแสวงหาบุญ อันนั้นยังไปพึ่งพาอาศัยผู้อื่นกินอยู่ บุญของเราจริงๆมีอยู่ วิธีการก็ได้ชี้ทางให้นี่แหละเป็นวิธีการของพระพุทธเจ้าที่ค้นคว้ามาแล้ว นะบอกต่อกันมาได้ สองพันห้าร้อย กว่าปีมาแล้วถ้าหากเดินตามเส้นทางนี้ไปพบความสุขที่แท้จริงอย่างแน่นอนรับประกันได้เพราะมีมากมายแล้วที่ผู้คนที่เข้าไปรู้ไปเห็น แล้วก็พบความสุขกันจริงๆนะความสุขขั้นต้นก็ สามถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วยิ่งไปถึงที่สุดของในศาสนานี้แล้ว ได้แต่รับรู้ นามขันธ์ โลภโกรธหลงอารมณ์ทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นตามเป็นจริงธรรมดาธรรมดามันเข้ามาหาให้เรารับรู้เท่านั้นเองไม่ใช่เข้ามาแล้วเราไปยึดต่อเราไปคิดต่อเราไปปรุงต่อไม่มีอีกแล้ว นะขอให้กลับไปทำกันเอาละวันนี้แค่นี้ก่อนนะขอให้ทุกคนจงเจริญในธรรม ยิ่งยิ่งขึ้นไปเทอญ